ขอกล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง BNBT Studio นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ นะ
คลิปก็มีเท่านี้นะครับบายเจอกัน
ยัง แล้วก็นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP แรกของ Minecraft ของช่องเรานะครับเอาตัวรอดกันให้ถึงการฆ่า Ender ให้ได้นะครับ ใครจมน้ำเฮ้ยเรามาแย่งตัดต้นไม้ทำไมเร็วอันดับแรกพวกเราต้องตัดต้นไม้ให้ได้ก่อน
เฮ้ยหิวข้าว
เรื่องของแม่งนะ
เฮ้ยใครมาขายของนะ
ใคร แม่งนะแม่งไม่มีใครเล่นมุกเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ยยังเงียบกันสิเริ่มเงาแล้วนะ ยังเงียบกันสิ
มุกดัก
อ้าวเฮ้ย มุกอะไรนะมุกอะไรนะฮะ
โมไม่เชื่อไม่อยาก พูดไม่
ใครมีข้อกินมาพี่หิวอ่ะพี่หิวอ่ะใครมีของกินมั้งอะ
เฮ้ยเจอใต้ทะเลน้ำฮัลโหล
ใต้ทะเลน้ำแล้วมีแต่ทะเลใต้น้ำ ฮะ
เออใต้น้ำ นั่น
ฮะ
เร็วเร็วเร็วคนมานี่เร็ว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปทำไมเดี๋ยวก็ตายว่ะ
ไปเลยไปเลยไป
ผมเป็นนิโค
โดดโดดโดด
เกาะนี้ใช่
ไม่มีแล้ว
เกาะนี้ใช่นี่ป่ะ แบบ
ใช่ใช่
ยังไม่ทันเล่นเลยใช่แล้วอะไรวะแล้วใครมันเปิดร้านอะไร
เออไปเดินผ่านอ๋ออีก
Wait a minute. Who are you?
น่ากลัวจังเลยนะ ไม่ได้เถอะเฮ้ยนายทำดีมันต้องทำดีกว่านะเพื่อน ช่วยช่วยช่วย
พี่นิกผมทำอะไรไม่ได้เลย
ติดผิดสินะไอ้ติดร่อนสินะ
ติดร่อน
ใช่
ได้มันจะติดอะไรวะไอเป็นช้อนไว้กิน น้ำยา
ช้อนเอง
ช้อนช้อนแกง
จานสไลด์นะ
ซันไลท์ซันไลท์
เออนั่น
บล็อกใช่บล็อกใช่ที่อันนี้ป่ะที่เป็นสัตว์เลี้ยงอะ บล็อกอะ
น้ำมันไก่เฮ้ย
โอ้โหเป็น
เดี๋ยว
ไก่ไก่เลยตัดไม้
เพชรก็ยังไม่เจอเลยลองออกซิเจนละ
ตัดไม้ ตัดไม้
ออกซิเดียนอยู่ใต้เนี้ย
ไหนตัดไม้อยู่มาหนึ่ง ตัดไม้ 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 อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ตาย ทุกคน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 มันมืดแล้วทุกคนมืดแล้วของกูของกูของกู
งงกับพี่เลยตัดไม้ไม่เห็นตีดินนี่แหละ
เฮ้ยเราของพี่ล่ะของพี่อะไรพูดทำอะไร
ถ้ำมันเป็นถ้ำที่แรก
ใช่ใช่ใช่โดนทำมาเปล่า ใช่โดนทำมาเปล่าทำมาเปล่าทำมาเปล่า เบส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 เอาประตูไปเบส เอาประตูไป นี่ครับโกโจเขาจะใช้กลางอาณาเขตแล้วนะระวังเขาหน่อยเขาจะกลางอาณาเขตแล้วเขาจะกลางแล้วใช่ไหม
領域展開無料空所
นี่ไงโอ้โห
พ่อเท่
อยู่ดินแดนน้ำแข็งวะเลดิโก้
ใช่ใช่
เลดี้โก้สำเนียงแปลกๆเลยเลดี้โก้ เร็วๆพี่เนี่ยเร็วเนี่ยพี่เริ่มลนละพี่เริ่มลนละเร็วๆเราต้องไปนรกให้ได้นะ EP นี้เราต้องไปนรกให้ได้
ทำใจ
Hello Where are you เฮ้ยนิกมึงอยู่ไหนวะไอ้นิก
อยู่เลดิโก้อยู่
เลดี้โก้เฮ้ยเจได้ไอ้นั่นมาจากไหนวะ อย่าดึงอย่าดึงน้องเช้าอย่าดึง
โอ้ยขึ้นแบบไม่ไหว
เดี๋ยวพี่จะใช้วิชาลับที่พี่เรียนมาทั้งหมดชาลับหายใจใต้น้ำอุทุมเฮ้ย นี่ไง
ขี้โมอยู่บนบล็อกแมกมา
วาย
ตาเป็นหัวยาย
ตาเป็นผัว
ตาเป็นหัวยาย ว้าว เจอท่าแล้วทุกคน
เฮ้ยทำไมพี่มองเห็นโกโจทะลุบล็อกวะ
โกโจใช้สายเวทเลย
領域展開。無量空処。
Oh my god
นั่งดูดยา
เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์บันทึกเกมแล้วเว้ยใครนั่งดูดยา
จริง
เจลองทำเสียงเจให้พวกพี่ฟังบ้างเลย
เอาเลยฮะ ไม่เป็นไรเกรงใจ
ไม่เป็นไรเกรงใจเราทำเสียงคนแก่ดิทำเสียงคนแก่
เอาไปไหนเกรงใจถ้าคุณอ่านได้ไหมไม่เป็นไร
ไม่มีสัตว์เลยไม่มีสัตว์ให้ล่าเลยแล้วเราจะกินอะไรกันนะ แทะไม้เล่น
กินในบอก
แอปเปิลแอปเปิลพี่แอปเปิล
แบบอันเนี้ยพี่มันเป็น
กินขาเลย
ฮีโร่
มะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
กลางจะเล่นเลยแย่งเล่นอีกแกอีเลย
ได้ทองแล้ว
ยุ่นไหนกันเนี่ยทุกคนพี่ลงแล้วนะ เจ้าของช่องลงเจ้าของช่อง
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมเหรอ
อยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อยู่ที่เดิมเชื่อ
รวมเลยรวมเลยเดี๋ยวผมกลับไปรับรวมเลยพี่เช้าเดี๋ยวผมพาไปหาก่อเจอก่อแล้ว
สวยทำดีทำดี
เกี่ยวพี่สาย เกี่ยวพี่สาย
เราทำซาลายฮามาชิกินดีกว่าอ้าวเฮ้ย
พี่ทุกคนหายไปไหนกันหมด
ทุกคนตายจมน้ำทุกคนจมน้ำ
พี่โอ้โหผม
ไอ้จมน้ำของทุกคนอย่างเนี้ยโล
เฮ้ยทุกคนมาดูอะไรนี่ทุกคนมาดูอะไรนี่มาดูนี่ดูนี่ ทุกคนทุกคนทุกคนมาตรงนี้มาตรงนี้ มาดูนี่มาดูนี่ดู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 
ไหนวะ
เออดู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 เบสเห็นใช่ไหมเบส เบสเห็นใช่ไหม
เห็น
เออเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็น
นึ่งกำลังไปดู
เห็นป่ะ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 เออเนี่ย
เห็น
เย้เท่เฮ้ยอย่าตีกันสิ
โอ้ คืออะไร
เนี่ยดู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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ไม่ใช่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 ดูไม่ดูไม่ดูดูดูนี่ไงนะดู
อุ้ย
ดูดีดีดูดีดีดูดูดิดูดูนี่เห็นไหม อย่าขุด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 อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยตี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 ยาฮู
ต้องการ
มีอาหารมั่ง
ใช่
ไปฐานใหม่ได้ยัง
แตงโมไปทำอาหารอะไรได้บ้างวะ โอ้โห
ไม่ได้
เฮ้ยจะไปทางใหม่เอ้ยจะไปที่ใหม่ได้ยังฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปที่ไม่ไปที่ไม่ อยู่ที่นี่มานานแล้วนะลูก
เออใช่ใช่ทุกคนไปย้ายที่ใหม่กันได้เลยโกโจไป
ไปพี่เก็บของเก็บของ
พี่หิวมากเลยตอนเนี้ย บันหนึ่งเดี๋ยวคราฟเรือ อย่า
เอ้ย เออพี่บินไม่ต้องผมค้ามาแล้ว4 อัน
โกโจไปทางไหนโกโจไปทางไหน
ไปนึ่งเอาเรือก่อน
เร็วเราจะไปดินแดนใหม่ดินแดนที่ใหม่
A few moments later.
เรื่องเมืองน้ำแข็งแล้ววะเย้
เร็วตามมาตามมาตามมา
สุโคอีเดสกาสุโคอีเดสกา
ไปตามตาม
เอา
A few moments later.
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ไม่ใช่
ไอ้นี้ก็แซงไปแซงมาจะตายแล้ว
ใช่เฮ้ยนี่เฮ้ยวนมาก่อนเดิมได้ไง
เรามาก่อนเลยมาเจอเลย
วนมาก่อนเดิมได้ไง
คนนำพามาก่อนเดิมโอ้โห
นี่ไงพี่
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วเออสวยสวยสวย
เฮ้ยมีเห็ดแดง
มาเนี่ยที่ผมขุดโง่ๆไว้น่ะนั่นๆดูดิ
เจอยู่ไหน
สวยสวยเออสวยสวยทำดีทำดี
ลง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 
เนี่ยที่ผมขุดไว้เนี่ย
หิวมากหิวมากหิวมาก
ทุบทุบทุบ
ยำยำหิวมาก
เก็บเรือด้วยทุกคนทุบเรือทิ้งทุบเรือทิ้งเก็บเก็บเก็บ
ไป
หิวมากหิวมากย้ำย้ำหิวมากหิวมาก
เอาผมหาตัวไร้ค่าก่อน
ไงนั่นไง
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย
ไงนั่นไงเจอแล้ว
ทุกคน
หาตัวไร้ค่าอันนี้ไง เออพี่เจมาถึงละเจมาถึงก่อน
พี่ไม่เจอไก่ไม่เจออะไรเลยพี่หิวมากเลยตอนนี้สงสัยเราต้องกินเท้าแก่น้อยสงสัยเราต้องกินเท้าแก่น้อยประธานชิ้นไปแล้วละเบน
ไม่พี่ต้องกินเห็ด
แบ่งคนละชิ้น เอ้าไม่เอาอยากแย่งเท้าแก่น้อยกูออกไป
เท้าแก่น้อย
ไปเฮ้ยพี่จะเปิดบริษัทใหม่เท้าแก่น้อยรู้จักป่ะไม่พี่ไม่ใช่เท้าแก่น้อยพี่เท้าแก่ใหญ่เลยไอ้นี่สไลด์กู
ผมวิ่งไม่ได้นะ
เอาเราสไลด์ออกไปหมดเลยเอากูตาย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 
อะไรเนี่ย
กูตายกูตายดูเลือดพี่เหลือครึ่งหลอดนี่
พี่นิก
เหลือตาย
พี่นิกเล่นรถบัฟไหมพี่นิกมาเร็วมาเร็วขึ้น
แล้วมืดอย่างนี้ได้กูตายกูตาย
บีผมเอาปลามาฝาก
เอากล่องอยู่ไหนวะ
อยากให้เธอได้สวย
อยากให้เธอได้สวย
โอ้ยผมขออาหารหน่อย
โอ้ยทุกคนทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นเฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย พวกเราอย่าติงตองนะทุกคนต้องตั้งใจนะไหมเราต้องไป Ender Dragon ให้ได้โกโจเร็วครับ
ขออาหารหน่อยพี่ผมจะหมดหลอดแล้วอาหารจะหมดหลอดแล้ว
ทุกคนอย่าทำตัวมันยาอ่อนนะเราต้องรีบเราต้องจริงจังเข้าใจป่ะเราต้องจริงจังหาอาหารมาก่อนหาอาหารมาเดี๋ยวนะทุกคนต้องตั้งใจป่ะทุกคนต้องตั้งใจไหม
ข้าวเอง
ทุกคนต้องตั้งใจไหมทุกคนต้องตั้งใจนะ
เดี๋ยวไปหา
มีเมล็ดข้าวอยู่30อ่ะ
ไม่
40แล้ว
ทำไมพี่เปิดตู้เย็นแล้วไม่มีอะไรเลยวะทุกคน
รอบไหมพี่เอาอีกสักรอบไหมพี่
ใจเย็นน้องเช้าเฮ้ยอาหารอาหารอาหาร
บอบซื้อใหม่
พัดลมใครเนี่ยเสียงลมใครอีก
แท้ไม่รู้ เพิ่งไปหา
ชีวิตแม่งมีแต่ปัญหา ชีวิตแม่งมีแต่ปัญหามารีได้ก้าวไว้สวยมาก
นี่ผมกินรากไม้ได้ไหมวะกินแบบ
เนี่ยเราจะต้องหาหมู่บ้าน NPC แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเราไม่ต้องสร้างบ้านมึงเป็นใคร
มีอะไรให้ดูเห็นปะเห็นปลาปะ
เห็น
เห็นปลาปะ เห็นปะเห็นปลาปะเนี่ย
เห็น
เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมโอเค
สบายแล้วขอหน่อย
พี่รู้อะไรเว้ยพี่จะใส่เอฟเฟกต์ประยุทธ์ไปตอนเห็นปลาไป <laughs> เวลาแล้วมันขึ้นหน้าจอของคนดูนะครับท่านผู้ชม มันจะขึ้นเป็นหน้าได้งี้เลยเนี่ยหน้านี้แหละ
เนี่ยของพี่ก็อยู่ในตัว
ในชีวิตจริงพี่เป็นคนที่เกลียดเห็ดมาก
ไม่เป็นไรจริงใจ
ไม่มีใครถามเลยว่าไม่มีใครถามเลยว่าเห็ดอะไร ขอบคุณ
เห็ดอะไร
เห็ดยังไง
แต่ผมเจอซะว่า
กระบองเพชรช่วยด้วยกระบองเพชร
ไหนทุกคนอยู่ไหน
นิ่งวีเบสก็น่าจะใช้เบสเป็นประโยชน์สิไอ้แก่
ใช้อยู่เนี่ย
เจอทะเลทราย
เนี่ยอย่างพี่เนี่ยตอนนี้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดกับทีมโดนน้ำตำตาย เฮ้ยทำไมตู้เย็นทำไมไอ้แก่
พี่เจบอกว่าเจเจอทะเลทรายอาจจะเจอสึนามิพี่
ทะเลทราย
ทำไมวะ
ทำไม
ทำไมวะทำไมถึงแบบเจอทะเลทรายต้องเจอสึนามิวะ แล้วดูพี่ส่งหมุกให้ไม่มีใครเล่นได้ที่หลังอ่ะที่หลังพี่ไม่เล่นด้วย อุตส่าห์แม็กต่อไงไม่มีใครเงียบเลย
ไปหมู่บ้านหมู่ไป
ตามเจไปตามเจไปพี่ตามเจอยู่ไปเลยเจนำเลย
ทะเลทราย
พี่บ้าอ่ะพี่กำลังเดินก้อนขี้ที่เดินได้อยู่อ่ะเดินตามไอ้ก้อนขี้ที่เดินได้อยู่ ไม่น่าเล่นบางครั้งบางอย่างกูไม่น่าเล่น
ใส่เพลงไปพี่ตึง
พี่เดี๋ยวแบบถึงอย่างเนี้ย ไม่ใช่เดินเล่นมาวิ่งเล่นนะเฮ้ยไอ้ก้อนขี้
แล้วนาย
เล็กก้อนขี้
ขี้หน้ามึง เฮ้ยมันไกล
เดี๋ยวลองผีได้นะ
พี่อะไร ระวังโดนพี่กระชากหัวนะทุกคน
ทำไมอะพี่
ก็มันพวกกระชาก
ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วดูแม่งเมินแล้วแม่งก็เมินมุกกับพี่หมดเลยไอ้ ทุกคนนี่ที่คนเนี่ยเราเจอแหล่งสร้างบ้านที่ดีแล้วเห็นปะนี่ไงโคตรอุดมสมบูรณ์เลย
ไม่มา
โอ้ยพี่อุดมสมบูรณ์มากขนาดต้นไม้ยังไม่โตเลยอ่ะพี่
ใช่ เนี่ยต้นไม้โตใครบอกต้นไม้ไม่โตดูอิด
บีม
ต้องการอาหารอ่ะ
พี่บีมทำไมพี่ทำอย่างนี้
เรามีอาหารกินเลยเรามีอาหารกินแล้ว
ทำไมพี่ทำอย่างนี้
ใช่เรามีอาหารกินแล้วต้นไม้แห้งเยอะมาก
ใช่
อะไรเขาเรียกว่าเลนะเลอะเมเลที่แบบกินกรอบๆเคี้ยวกรอบๆนั่นเนี่ยกูว่าแล้วแม่งเมอจูอีกแล้วกูไม่น่าเล่นเลย
ทำไมพี่บีมทำแบบนี้
อิดไลเลอะไรนะ
ฮะ
อิดไลเลเลเลอะไรนะ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะ
ทะเลก็มีชีวิต
เออทะเลมีชีวิต
คนหมดตัวเลย
เดี๋ยวมีไฟเพลงให้ทะเลก็มีชีวิต
ทะเลก็มีจับ
อยู่ไหน
เยี่ยม
ทุกคนรอด้วยผมวิ่งไม่ได้
เจอถ้ำเจ๊หันขวา
รอด้วยผมวิ่งไม่ได้
ถ้ำมองเหรอไหน
ถ้ามองเหรอ
ถ้ำมองมอง
โอ้โหไม่ก็ทำจริงๆด้วย
ถ้ำจริงๆด้วยว้าวไม่น่าบัตรคอสเลย
ถ้ำตัน
เอ๊ะจะไปไหน
ตอนนี้เราเข้าสู่แอฟริกา
เย้เรามีไกด์อ่ะเพื่อ
ถ้ำวะถ้ำวะ
ถ้ำมองถ้ำมองจริงๆไว้แค่มองที่นี่ดูสงบดีแม้แต่คนก็ไม่มี แม้อันนี้แม้แต่สัตว์ก็ไม่มีมันหายไปไหนกันหมดวะ
ตายตายตายไม่มี
เซิร์ฟไม่พัง
สั้นเลย
ไม่
มีซอมบี้ด้วย
ดูเปล่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีซอมบี้ด้วย
ทุกคนมาเดี๋ยวพี่กาวปิดคลิป
มีเบ็ด
มาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวแล้วก่อนมา EP แรกไม่ได้5เหี่ยวเยี่ยเลยก็คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอ้าวยังไม่จบนะเอาเป็นว่า EP นี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับนอกจากความนั่นแหละความตาย
ความกาว
ความกาว
ความเงียบล้วน
ไม่เชื่อ
มึงไม่เชื่อไม่โอเคครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับ Minecraft เอาชีวิตรอดพวกเราจะเป็นยังไงต่อไปเจอกันครับซึ่ง EP นี้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะไม่ได้บ้านก็ไม่ได้ของกินก็ไม่ได้ของกินก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแล้วดูความวุ่นวายนี่เพียง
ไม่เหลืออะไรเลย
ไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
เจอปืนครับ
เจอครับเจอปืนครับเจอปืนครับ